สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวสัตว์ทั้งหลายแหล่กัน โอ้โห เต็มไปหมดเลย มีตัวอะไรบ้างครับ มาดูกันเลย อยากดูตัวไหนก่อนดี นี่ อันนี้เรียกว่า dog นะครับ ก็คือหมานั่นเองนะครับ เป็นสีเหลืองครับ เปิดสวิตช์ตรงนี้ นี่ นั่งรออยู่ อันนี้ก็ cow อ้าว ติดไหมเนี่ย อ้าว วัวพังนะครับ สีแดง ไดโนเสาร์ อันนี้สายพันธุ์กินพืช นี่ก็ elephant reindeer dragon horse buffalo ดูดิ้นดิ้นดิ้นกันแผงๆเลย เราเอามาวิ่งกันเลย วิ่งกันเลย elephant นะก่อนเลย elephant elephant reindeer dinosaur dragon นี่วิ่งคู่กัน fish horse cow dog buffalo โอเค สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย